เดี๋ยวหมาม่าถ่ายหนอนหน่อยนะ อุ้ยหนอนหนอนไหนน้อง
ไว้
เดี๋ยวขอ
มาหมาม่า
ตัวน
ถ่าย
ดู
นอน
หน่อย
หน่อย
นอน
หมาม่าดูหน่อย
แล้วขอเจ๊ขอด้วยด้วย
อู้ นอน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 
อุ้ยหนอนหนอนไหนดูดิดูดิก็ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหม
นอนนอนนอน นี่นอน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 
ดูตามันดิ
ตามันใหญ่มากอ่ะ
นอน ยอนน
มา เคยเล่นหนอนลูกโป่ง
หนอนลูกโป่งที่ไหนเหรอ
ตอน บน
หนอนลูกโป่งน้ำ
นี่มันคือหนอนผีเสื้อ
ตอนนี้เชื่อ
เหมยลี่ เคยฟังหนอนลูกโป่งน้ำ
หนอนผีเสื้อ
ตอน
หนอนลูกโป่งนะ
ไปเอามาจากที่ไหน
ตอนนี้เชื่อ
เบ อาม่าเจอในใบไม้
อาตาตา
ที่ดอกไม้ชมพูค่ะ
ดอกไม้สีชมพูเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยมันมีตั้ง 3 ตัวเลยนะมัน
นี่นอนนอนนอน
ใช่ค่ะ เพราะมันหิวมากๆค่ะ
อุ้ยไหนนี่ตัวที่
นอนเลยน
มันชอบกินใบ
1
ะ
ไม้ค่ะ
ตัวที่2ไหนตัวที่3มาลูก
อีสาม
ตัวที่สามอยู่ข้างล่างค่ะมองไม่เห็นค่ะ
สองมัน เห็นแต่
พี่มันอยู่ข้างล่างสุดมันเห็นแต่ตัวค่ะ
โอ้ยมันมีชื่อไหมเนี่ย ไม่ต้องตั้งชื่อให้มันหรอกเนาะ
เพราะมันชอบกัด
อุ้ยตามันใหญ่มากอะ
ใส่มา
ว้
โอ้ใช่
เลย
ายว้ายตามันใหญ่มากอะ
มันจะมุดขึ้นมาตัวนี่อ่ะ
ไอ้
โอ้ย
เหี้ย
น่ากลัวจัง
ได้ตัวตัน
เราเอาไปฝาปิดเลย
ทอนตันเลย
ไม่ต่อไปมันจะโตเป็นผีเสื้อค่ะลูกมาม่าเคยเห็นหนอนตัวเนี้ย
อีชัว ค่ะ
มันจะกลายเป็นสีเสื้อ
อีชัว
ผีเสื้อตัวใหญ่เลยสวยด้วย
อีชัวใส่เลย
ใช่มันจะกลายเป็นหนอนผีเสื้อมันเป็นผีเสื้อ
นัวดี ตอนอีชัว
เหมือนผีเสื้อเหมือนที่คุณครูให้ร้องเพลงไง จำได้ไหมเพลงอะไรแล้ว
All the way,
เพลงอะไรแล้ว
all the way.
ว้ายหนอนตกลงมา
ไอ้นอนจ้า
ว้ายหนอนตกลงมาทำยังไงดี
ทำไงดี
อี
ให้มันคลานเข้าไปให้มันคลานเข้าไป
ทำไป
ให้มันคลานเข้าไปเอง
ทำไปเอง
ให้มันคลานเข้าไปเองออกมากลัวมาไม่กล้าจับ
ตัว
ไม่ได้ก็ไม่กล้าจับ
ตา
ว้า
ตา
ย มันคลาน
ว้าย
โอ้ย
ขนลุกเฮ้ย
มาตัว
โอ้ยโอ้ยใครทำเนี่ย
ดอน ตอนตัว
ไอ้ทำเนี่ย
ไปดีกว่าไปดีกว่า
ไปอาหารหนอน
ไปดีกว่าเอาหนอนไปดีกว่า
เป็นอาหารหนอน